เป้เป็นโสดแล้ว อย่างนี้แอมก็มีสิทธิ์นะดิ
อะไรฮะเป้สโลเหรอฮะ
เป้ไฮล็อกค่ะ
แม่ครับมิกอยากได้แว่นแบบพี่เซียนอ่ะมันเท่อะ
งั้น Mix ก็ต้องตีกอล์ฟให้เก่งอย่างพี่เซียนถ้าตีไม่เก่งแม่ก็ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหรอว่ามันแพงฮะ
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะเป็นกรรมกรต้องแบกตึกไปทุบค้อนเนี่ยฮะ
ถือค้อนไปทุบตึก
แล้ว
อย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าไปทำวัด ทำทั้งวัดเช้าวัดเย็นทำมากกว่าพระเขาซะอีก
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าพวกพี่สองคนน่ะทำวัดทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆแต่พระเนี่ยทำแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเอง
มันคนละวัดแล้วล่ะค่ะลูก จะบ้าเหรอเข้าใจผิดจริงๆแล้วพระเนี่ยจะต้องทำวัดเนี่ยนะเช้าเย็นใช่ปะ
มันถูกต้องเลยครับ ถ้าพระไม่ทำแล้วใครจะทำครับ
แต่บางทีก็เห็นแบบว่ามาทำบ้างไม่มาทำบ้างนะและยิ่งหลวงพี่สมปองเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
หัวละแก
อ๋อที่ไม่เคยเห็นเพราะว่าท่านไม่เคยทำเลย ทำแต่ท่านไม่อยากให้ใครเห็นความดีไม่ต้องให้ใครรู้
แอบทำ
แล้วแบบนี้มาทำบ้างไม่ทำบ้างผิดไหมครับ
โอ้โหเป็นพระถ้าไม่ทำวัดแล้วจะทำอะไรครับและใครจะต้องทำอ่ะมันเป็นกิจของสงฆ์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็ไม่รู้ดิบางวันก็มาทำวัดกันเต็มศาลาบางวันก็มาทำกันไม่กี่ภาพ
กี่รูป
นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากรู้นะแบบนี้ก็ได้เวลาหลวงพี่มาแล้ว
นมัสการ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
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 เจริญปานมาจากไหนอีกเนี่ย
หลวงพี่คะ อยากจะถามว่าพระเนี่ยต้องทำวัดทุกเช้าทุกเย็นใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยเป็นกิจที่สงฆ์ที่พึงกระทำคำว่าพึงนี้ไม่ได้บังคับนะแต่ว่าจริงๆก็ควรจะทำแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเราทำงานเราต้องมีลาอะไรได้ ลากิจใช่ไหมแต่ถ้าบางทีพระท่านอาพาธไม่สบายเงี้ยก็อาจจะไม่มาทำได้
ผู้จัดการไม่ได้ก็ต้องลากิจใช่ไหมครับ
ถูกต้องโยมเขาเล่นอะไรของเขา ลาผู้จัดการก็ได้ โยมหรือบางทีพระท่านนอนรถเที่ยวเงี้ย ขาเป๋อย่างเงี้ยจะไปเดินบิณฑบาตหรือว่าทำวัดแบบกึกกึกกึกมันก็ไม่ได้นะมันก็เลยบางทีพระมีกิจที่ต้องทำบางทีพระไม่ว่างมาทำวัดมีพระรูปหนึ่งอาตมารู้จักบรรยายทำเกือบทุกวันตี 5 6 โมงเช้าก็ต้องไปแล้วแล้ววัดของท่านเนี่ยทำวัดเช้า2 โมงเช้าโอ้ท่านเดินทางไปถึงที่บรรยายแล้วตอนเย็นทำวัด5 โมงเย็นบางที6 โมงเย็นท่านยังบรรยายอยู่ทำอยู่เลยแต่ท่านก็เชิดเชยด้วยการสวดมนต์ไหว้พระสั้นๆแล้วก็พาโยมทำสมาธิอาตมารู้จักท่านดีพระมหาสมปอง ก็พอจะอนุโลมให้ได้บ้าง เอาละดูดีแล้วสรุปเลยแล้วกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สรุปว่า
สรุปว่า
ธรรมะเป็นกิจที่สงฆ์พึงกระทำแต่ถ้าเกิดว่ามีกิจจำเป็นอย่างอื่นก็ลาได้บ้างคุณโยมเจริญพร